ชมข้าวนาหว่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวนาหว่านของเฮาเฮาลงมาใหญ่แบ่เฮาก็เลย มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันว่าข้าวนาหว่านเฮาเฮาบ่ได้ใช้ปุ๋ยได้นี่ เฮาก็สิประมาณนี้แหละ เฮาใส่เฮาก็ฉีดอันนั้นเทื่อนึง ฉีดน้ำจุลินทรีย์เอา ประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ยก็เลยใส่น้ำจุลินจุลินทรีย์เห็ดเอาหั่นแหละ จุลินทรีย์ เห็ดเอา มันแดงเห็ดได้ทิศหนึ่งมันแดงแล้วก็มาผสมน้ำ ผสมน้ำแล้วเราก็เอามาฉีด ฉีดก็สิประมาณนี้แหละฉีดเพื่อบ่ให้มันเหลือง มันก็สิพอเขียวอยู่ ทดสอบนะ เห็นแต่เบิ่งใน YouTube เบิ่งใน YouTube เขาว่าเออมันได้ผลได้ เออเฮาก็เลยมาทดสอบเบิ่ง ทดสอบเบิ่งเขาหน้าเอง ต้องว่ามีแต่ว่าเขาว่า คันเฮาทดสอบผัดสิใส่ปุ๋ยกะมันก็สิบ่ฮู้จักตัวใดเป็นตัวดีจักตัวใดเป็น ตัวบ่ดีเฮาก็เลยลองว่าเฮาบ่ต้องเล่นปุ๋ย เฮาเล่น แต่น้ำอันนี้ฉีดเอา มันก็สูงเติบแล้ว สำนี้แหละ ก็พอใจอยู่ดอก สมว่า สมว่าบ่ได้ลิ้นพุ้ยคือหมู่หั้นแหละนี่ นี่แบะมันก็บ่อนมันบ่งามอะ เมื่อกี้บ่อนมันงามให้ต่อกันนี่แหละ ตัวนี้มันน้ำบ่ค่อยค้างปานใด นี่แหละก็สิประมาณนี้แหละพวกพวกบ่งามเลยตัวนี้ ตัวบ่งามมันก็สีดเทื่อนึง มันบ่ว่างสีดคันเฮาว่างสีดดุก็คือสิได้อยู่ธรรมดาเขาว่า สิบห้ามื้อสีด อันนี้เขาได้สองเดือนผัดเฮาก็สีดเทื่อเดียว ก็สิประมาณนี้แหละ ประหยัดปุ๋ยนี่แหละประหยัดเงินนำ บ่มีเงินซื้อนำ <laughs> เงินก็พอมีอยู่บ่ว่าดอกบ่มีหังเฮาอยากทดลองเบิ่ง เบิ่งแต่ใน YouTube พอว่า เขาใช้ได้ผลได้ ประหยัดปุ๋ยได้เออ ก็ลองเบิ่งคันบ่ลองบ่ฮู้ทุกอย่างเฮาต้องลอง ต้องพิสูจน์เอาเองลองเบิ่ง คันมันได้ผลเฮาก็บ่ต้องใช้มันเฮาก็ใช้แต่น้ำอันนี้ก็พอ ลดต้นทุนลงไป เท้า แม่อีเท้าอันนี้ ที่จริงมันก็บ่เฒ่าได้มันเฮาก็ได้ลูกสองสามสามที่สาม ห้องมันมันใหญ่กว่าหมู่เลยห้องมันแบบแบะอีเท้าว่ะ เด้นี่ แบะกินงัวกิน <laughs> กินทั้งข้าวกินทั้งหญ้ายามันปั้นกันกินแหละ เห็ดเพื่อแบะเพื่อหมูเพื่อม้าแหละ เพื่อคน เท่านี้แหละ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเขาเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย